เดี๋ยวเรามาดูอีกคนนึงนะคะเราไม่รู้ว่าพวกเขาหลอนกันหรือเขาอะไรนะคะขอยืมเสียงของคุณช่องยูทูบเบอร์ช่องนี้นะคะเขาวิเคราะห์ว่าระหว่างที่เขาไปกินข้าวอยู่เนี่ยนะคะที่เขาไปกินข้าวอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งเขาเจอกับเจ้าหน้าที่ ไม่รู้เจ้าหน้าที่อะไรนะคะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ บุรุษไปรษณีย์แต่เขาบอกว่ามีพิรุธ พวกเขาคิดกันขนาดนั้นเลยเหรอคะเขาบอกว่าเขาไปกินข้าวกันในร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วเขาก็มองกันเจ้าหน้าที่ก็มองเขา เจ้าหน้าที่ก็คงจะมองนะคะแม่งทุกคนแม่งถือช่องกล้องหมดเลยเอายูทูบเบอร์แม่งถือกล้องกันเต็มแล้วได้เสียงดังถ้าเป็นเราเราจะมองไหมจ้าเราก็มองถูกต้องไหมคะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่มองพวกเขามองแล้วพวกเขาก็ปรึกษากันว่าใช่เลยใช่ใช่แน่เลยจะสะกดรอยพวกเราตามมาแน่เลย เขาคิดกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะว่าเจ้าหน้าที่สะกดรอยตามกันขนาดนั้นเหรอคะ FC ตอนนี้ก็กำลังแบบว่าขนาดนั้นเลยเหรอ อย่านะระมัดระวังนะต่อไปจะไปกินอาหารร้านไหนเนี่ยลุงจะต้องหาที่ปลอดภัยให้ลุงนะและอย่าบอกใครก่อนในไลฟ์สดว่าลุงจะไปกินร้านไหน ระแวงและหลอนกันไปหมดแล้วเหรอคะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับฝั่งนู้นไปหมดแล้วคะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะทีนี้ไปรษณีย์จะไปส่งไปกินข้าวร้านนั้นก็ไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่มีพิรุธค่ะเขาบอกเจ้าหน้าที่มีพิรุธนะคะคุณ 10G คุณแสวงคะเอาอีกแล้วค่ะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่มีพิรุธนะคะระหว่างนี้นะคะทำไมกลายเป็นระแวงกันเขาระแวงอะไรกันเหรอคะ ทำไมยิ่งสืบไปทำไมฝั่งนู้นยิ่งระแวงกันขึ้นเยอะขึ้นเยอะเราขอฟังหน่อยนะคะช่องนี้เขาพูดอยู่ในช่องของเขานะคะหลอนไปแล้วขนาดองค์ปู่ยังหลอน ขนาดองค์ปู่นะคะ ยังหอนเขายังหลอนกันเลยค่ะตอนนี้คืออาการของฝั่งนู้นเขาเป็นยังไงคะ คล้องลูกคล้องดังก็บอกว่าเสียงองค์ปู่ไม่หอนก็บอกว่าเสียงองค์ปู่ เจ้าหน้าที่ไปกินข้าวในร้านอาหารก็บอกว่าเจ้าหน้าที่มีพิรุธ อาจจะสะกดรอยตามเรามาเป็นประเด็นสำคัญที่เอามาพูดกับ FC ได้เลยนะคะตอนนี้ อุ๊ยตายแล้วเราต้องขอดูกล้องวงจรปิดนะคะของร้านอาหารร้านนั้นแล้วว่าเจ้าหน้าที่เขาหลอนจริงหรือเปล่าหรือพวกคุณหลอนกันไปเอง เพราะว่าพวกคุณมีการกระซิบกระซาบกันบอกว่า ใช่เลยใช่เลยมีการตกลงกันด้วยใช่เลยใช่เลยเจ้าหน้าที่เขากำลังจะไปนั่งสั่งข้าวไข่เจียวแม่งเจอพวกคุณมองเขากึกงักงึกงักเขาก็ต้องมองแล้วมึงดูกูทำไมวะถูกไหมคะเอาตายแล้วหลอนกันไปหมดแล้วค่ะฟังหน่อยนะฮะฟังเขาหน่อยเขาหลอนกันหรือว่าเขาคิดมากกันไปหรือเปล่าคะโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ ช่องมาแล้วนะคะ 1,200 กับ 5 คนพวกเธอเป็นฝั่งนู้นก็ช่วยกันฟังเลยนะว่าสิ่งที่พวกเขากำลังคิดกันอยู่นะตอนนี้คือเขาคิดอะไรกันอยู่คะพวกเรา ไม่สามารถก้าวล่วงเลยนะคะคุณ ธัญลักษณ์ก็ไปฟังเหมือนจันสีฟังใช่ไหมคะใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์กันนะคะว่านี่คือพฤติการอะไรของเขาเนี่ย
มาพูดถึงเรื่องประเด็นหนึ่งนะ
ค่ะ
แม่พัด ส่งกำลังใจให้ลุงป้า และ YouTube ทุกคน
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้นะครับ มาเรื่องประเด็นที่ว่า
ประเด็นเลยค่ะ
โอ้ได้ลงคลิปไปนะลุงจิมระวังตัวด้วยนะคุณน้ำพร
ต้องระวังตัวกันด้วยนะคะ
ยังไม่ได้เลยลุงจิมรอจะ คือตอนนี้ ประเด็นที่ว่ามีคนไป คล้ายๆสอดแนม
สอดแนม เดี๋ยวนะคะเขาใช้คำว่ามีคนไปสอดแนม
ไปสอดแน
สอดแนมนี่มันต้องใช้วิธีการแบบว่าแบบ Pink Panther สอดแนมเลยนะคะ ต้องเป็นคนไปสอดแนม
มไปแอบ
ไปแอบ
ฟังนะครับ
สอดแนมแอบฟังโอ้โหพฤติการขนาดนั้นเลยเหรอคะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ในร้านอาหาร
ในร้านอาหาร
อันนั้นที่ผมเห็นนะ ก็เห็นทุกคนในร้านเห็นทุกคนเลยในลักษณะ เป็น เจ้าหน้าที่นั่นแหละ
เจ้าหน้าที่
ไปนั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง และ
นั่นแหละไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งเจ้าหน้าที่อะไรคะคุณ บุรุษไปรษณีย์ เจ้าหน้าที่เทศบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อะไรคะไปสอดแนม ไปแอบฟังขนาดนั้นเลยเหรอคะ พวกคุณสำคัญขนาดนั้นเลยคะเขาขึ้นสืบพยานเขาจะไปแอบฟัง ก็คุณเชียนบอกให้คุณหยุดแสมแพมรีบลงไปค่ะนาทีที่23ค่ะ20เป็นต้นไปต้นคลิปค่ะนะฮะ
นั่งก็ ไม่รู้สั่งอาหารหรือเปล่าแต่ว่าเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็กลับมานั่ง แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ไปไหนเลยนะ แล้วก็สายตาก็สอดสายไปมานะ ซึ่งทำให้ เป็นที่น่าสงสัยว่า อาจจะใช่ หรือไม่ใช่อันนี้ก็ฟังหูไว้หู
ฟังหูไว้หู
แต่ที่เห็นคือเรา
อันที่กู
วิเคราะห์พิจารณาแล้วว่าน่าจะใช่
บอกให้ FC นะฟังหูไว้หูแต่พวกเราพิเคราะห์พิจารณาแล้วว่าน่าจะใช่ใช่อย่างคะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่
ใช่ใช่หรือไม่ใช่แต่ผมว่าน่าจะใช่
น่าจะใช่
เพราะว่าพอเราไปซิบบอกกันแล้วว่าน่าจะใช่เจ้าหน้าที่
อ๋อน่าจะใช่แล้วพอเราก็กระซิบบอกกันด้วย พอเจ้าหน้าที่เขาจะนั่งอยู่นั่งรอสั่งอาหารปุ๊บเขามองซ้ายมองขวาไอ้พวกเราก็มองเขาแล้วเราก็กระซิบบอกกัน น่าจะใช่น่าจะใช่โอ้โหพฤติกรรมไม่ขู่ว่าใคร น่าจะใช่น่าจะใช่กระซิบบอกกันเพราะกระซิบบอกกันไงพวกคุณมีหลายคนนะที่ไปกินข้าวกันใช่ไหมมีหลายคนนะมีทนายมีจำเลยทั้งคู่มียูทูบเบอร์แล้วก็กระซิบบอกกัน โอ้ว่าอย่างนั้นละว่าน่าจะใช่ ต่อนะคะ
เขาก็ลุกจากโต๊ะแล้วก็ไปเลยนะครับ
เอาถ้าเป็นฉันฉันก็ไปสิแม่งกูเดินขึ้นไปเข้าไปซื้อกับข้าวซื้ออาหารกำลังจะสั่งอาหารกินแม่งไปเจ๊ะเอ๋กันร้านเดียวกัน แล้วคุณเห็นไหมว่าไอตอนที่กินอาหารกลางวันแม่งแต่ละช่องถือกล้องกันแต่ละคนแต่ละคนและไอเราไปเครื่องแบบอย่างเงี้ยเราไปเครื่องแบบ แล้วพวกคุณแม่งมองเขาถ้ามึงมองมึงมองไม่มองหน้ากูกูจะมองหน้ามึงไหมล่ะอาจจะเป็นกู้ภัยก็ได้เขาจะเป็นแต่บอกว่าเจ้าหน้าที่สอดแนม เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่สอดแนม มาแอบฟังนะคะเจ้าที่อสอดแนมมาแอบฟัง เขาหิวข้าวตาจะลายอยู่แล้วบอกเขามาสอดแนมแอบฟังหรือเปล่าขนาดนั้นเลยเหรอคะแล้วหลังจากนั้นมาพวกคุณก็มองกันมองกันแล้วคุณก็กระซิบบอกกัน แทนที่เจ้าหน้าที่พวกนั้นจะได้สั่งข้าวแล้วนั่งกินจำเป็นจะต้องเปลี่ยนร้านด่วนเลยค่ะแม่งกูกลายเป็นตัวแปลกเข้าไปในร้านใส่ชุดเจ้าหน้าที่เข้าไปกลายเป็นตัวแปลกในร้านต้องย้ายร้านด่วนค่ะท่านผู้ชม <laughs> สงสารเจ้าหน้าที่คนนั้นเหมือนกันเนาะเจ้าหน้าที่กลุ่มนั้นเหมือนกันเนาะก็ว่าเพราะว่าร้านในใกล้ๆศาลมันก็มีอยู่ไม่กี่ร้านถูกต้องไหมคะทุกคนเขาก็ต้องเลือกร้านที่แบบว่า มันน่าจะกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กลับไปถึงไปเจอคนแบบ <laughs> โอ๊ยตายแล้ว ต่อ
แล้วตอน ที่ ในช่วงลุงจิมไม่น่าเอามาลงคลิปมันอันตรายครับ ผมไม่ได้ลงเลยผมไม่ได้ ลงคลิป แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเจ้าหน้าที่นะ
เอาตีนไปเก็บเอาตีนไปเก็บอ่ะ
ไว้ใจไม่ได้แบบนี้ลุงจิมขอบคุณลุงจิมที่ดูแลนะครับ คือเรารู้อยู่แล้ว ว่าน่าจะมาไม่ดี
เอา
มาเพื่อ
เขาหิวข้าวป้าลุงจิมเขาหิวข้าวเป้า เขาไปคิดว่าเขามาไม่ดีเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอคะเขาหิวข้าวเขาไปกินข้าวร้านเดียวกับคุณหรือเปล่า คุณไปคิดว่าเขามาไม่ดีเปล่าก็พวกคุณไปมองเขาหรือเปล่าไปมองเขามีกล้องเต็มมืออย่างนั้นน่ะ เขาก็รู้สึกไม่สบายเขาอาจจะรู้สึกแบบไม่สะดวกใช่ไหมคะเอาจะถ่ายกูหรือเปล่าเอาจะถ่ายฉันหรือเปล่าจะถ่ายฉันเข้าไปในเฟรมไหมนะฮะแน่นอนเจ้าหน้าที่พวกนั้นเขามีสิทธิ์ที่ จะคิดว่าเฮ้ยคุณถ่ายเขาหรือเปล่า แล้วเขาก็เดินออกไปแต่พวกคุณจะมาคิดว่าเขามาไม่ดีเลยไม่ได้นะคะตัดสินคนนะแว็บแรกเลยว่าไม่ดีไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ อย่างนี้ต้องขอดูกล้องวงจรปิดของร้านว่ามันมีอาการลักๆพวกคุณกระซุบกระซิบกันตามที่คลิปบอกเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าพวกคุณคิดเยอะกันไปหรือเปล่าคุณคิดมากกันขนาดนั้นเลยเหรอคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ คดียังไม่จบใจเย็นๆกันค่ะอย่าไปคิดมากแต่ปกติเขาก็ไม่ใช่คนคิดมากอย่างนี้นะคะยูทูบเบอร์ท่านนี้นะคะ
นะอะไรอันนี้เราไม่รู้แต่เราคุยกันแล้วว่าน่าจะใช่ก็เลย
นั่น
ระวังแต่ไม่ได้คุยอะไรครับคุยแต่เรื่อง
แต่เราก็คุยกันนะว่าจะใช่น่าจะใช่ย้ำอยู่นั่นแหละเราก็คุยกันนะว่าจะใช่ว่าน่าจะใช่ไม่ใช่หรอกค่ะคุณคิดมากไป โอ้คุณคิดมาก
เมนูอาหารนะไม่ได้คุยเรื่องอะไร และลุงก็ให้ คำแนะนำว่าตอนเย็นนี้ถ้าไปกินข้าวก็คง เป็นร้านที่อยู่ใน
โอ้โหถึงจะต้องระมัดระวังการกินข้าวที่ต้องแบบไปกินในร้านที่แบบปิดมิดชิดก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่ต้องคิดมากก็สั่งข้าวกล่องไปกินในโรงแรมเลยห้องใครห้องมัน ขนาดแม่น้องผลไม้เนี่ยเวลาเขาจะไปพักที่ไหนหรือเขาจะกินที่ไหนเงี้ยค่ะเขาก็กินของเขาปกติไปพักก็ไปพักปกติเขาก็ไม่ได้คิดมากเลยทีนี้ดูแล้วพวกคุณคิดเยอะกันไปหรือเปล่ามันไม่ได้มีใครไปอารักขาหรอกค่ะ มันไม่ได้มีใครไปอารักขาหรือไม่มีใครไปสอดแนมหรอกอยู่ที่ว่าพวกเราคิดกันไปเองไหมบางทีเจ้าหน้าที่เขาอาจจะหิวข้าว และไอ้สิ่งพฤติการที่พวกคุณถือกล้องไปเยอะขนาดนั้นนะด้วยความที่เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังตัวว่าเราเนี่ยจะโดนเข้าไปอยู่ในเฟรมของเหล่ายูทูบเบอร์หรือไม่ถูกต้องไหมคะเพราะว่าตอนที่คุณไปกินข้าวน่ะฉันก็เห็นพวกคุณถือกล้องกันทุกช่องเลย ใช่ไหมคะดังนั้นแล้วพวกคุณไปพิเคราะห์ว่าใช่แน่เลยใช่แน่เลยใช่แน่เลยเนี่ยไปวิเคราะห์อะไรมาตัดสินอะไรกันง่ายเกินไปหรือเปล่าเจ้าของร้านเขาคงรู้สึกแย่นะคะใช่ค่ะต้องเนี่ยเจ้าอันเนี้ยถ้าสมมติว่าแบบอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าไปกล่าวหานะคะเจ้าหน้าที่พวกนั้นที่เขาไปกินข้าว เขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาเลยเขาอาจจะไปนั่งกินข้าวเพราะมันหิว แต่พวกคุณกลายว่าพวกเขาเนี่ย follow เขาติดตามพวกคุณไปเนี่ยนะคะเนี่ยอันเนี้ยแสดงว่ากลุ่มเหล่านั้นที่เขาไปกินข้าวอยู่ในร้านนั้นอ่ะเขากลายเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหา งั้นถูกกล่าวหาใช่ไหมคะ โดยที่ไม่มีพยานหลักฐานไปคิดอย่างนั้นไม่ได้นะคะใจเย็นๆนะคะสุดหัวใจลึกๆแล้วตอนที่กินข้าวเนี่ยสีก็พยายามมองเข้าไปในทีมที่เขาบอกว่าเขามีการเพิ่มทีมเข้ามาใช่ไหมคะ สีก็พยายามมองเข้าไปสีก็นับ1 2 3 4รู้สึกมีเพิ่มมา1คนค่ะมีเพิ่มมา1คนแล้วเขาก็ไม่ได้ออกกล้องนะคนนั้นเขาก็พยายามก้มหน้าเนี่ยแต่ก็มียูทูบเบอร์เนี่ยถ่ายเข้าไป ในสมาชิกใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในทีมนั้น1คนมีอยู่1คนค่ะนะคะเพราะเขาแยกโต๊ะกันไงโต๊ะ จอ2นั่งกินข้าว แต่จอ2ก็หน้าตาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหน้าตาวันนี้ดูเขาก็ค่อนมันก็คงต้องเคร่งเครียดนะคะเพราะตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็เคร่งเครียด ทีเนี้ยไอตอนที่เขาเคร่งเครียดนั้นน่ะเขาเคยมีการแบ่งโต๊ะจอ2ก็เอาข้าวเหนียวไปจิ้มกับอันนั้นน่ะไปจิ้มอะไรไม่รู้เลยค่ะแล้วจอ1ก็ไปนั่งอยู่กับ ท่านบอแล้วก็แต่ท่านสอเนี่ยท่านสอนั่งกับอีกคนนึงที่เป็นหนุ่มๆที่มาใหม่ที่ใส่แว่นก็มีอยู่แค่นั้น ซึ่งมันแตกต่างที่เราเคยพูดกับที่อย่างที่นักแต่วิเคราะห์อย่างที่เราเคยคิดกันไงว่าในวันที่สืบพยานชาวบ้านนะตอนสืบพยานชาวบ้านเนี่ยคนมาเต็มเลยทีมเขาเยอะมากเลยค่ะเรานับมือประมาณ8คนทีมสมัยนั้นนะ8คนที่มีล่ามภาษาอังกฤษคนนึงมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะแต่วันนี้ ซึ่งเป็นวันนี้นะคะเป็นวันที่สอบอะไรรู้ป่ะสอบ หลักฐานการเก็บพยานหลักฐานนู่นนี่นั่นรวมถึงการตัดเส้นผมนะคะวันนี้ถึงทางการตัดเส้นผมที่มาของเส้นผมนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ นะก็สมควรที่น้าแต่มันขึ้นคอนเทนต์ด่าวันนี้ว่าไฟ <laughs> นี่แหละค่ะตัวแทนหมู่บ้านมันก็คือทุกนับวันนับวันมันยิ่งเป็นอย่างเงี้ยอาจจะ